ของแม่นมันบ่มี ของมีมันบ่แม่น มันเป็นจั่งใด ของแม่นมันบ่มี กับของมีมันบ่แม่น มันเป็นจั่งใด ลองทบทวนเบิ่งดู แนวแม่นมันเป็นจั่งใด มันคือจั่งบ่มี เอาแนวที่มีอยู่นี่ มันคือจั่งบ่แม่น อันนี้ผู้เฒ่าผู้แก่ครูบาอาจารย์ เพิ่นสิสอน สอนสู่เช้า เช้ามาแต่เช้าตี 3 ตี 4 จุดตะเกียง ตะเกียงน้ำมันก๊าซใส่ขวดกระทิงแดงแหน่ ใส่กระป๋องแหน่ ย่างลงจากกุฏิ ลัดผีป่าช้ามาศาลา แต่ก่อนนี่ผีป่าช้ากับวัดนี่ โดยเฉพาะวัดป่านี่สิอยู่นำกัน ก็คือพระป่าเนี่ย คือพระที่เพิ่นไปสร้างอยู่วัดป่า พระปฏิบัติเนี่ย เพิ่นสิไปอยู่พู้นทางตีนบ้านที่ทางไปเผาผี ทางไปเผาผีคือเอิ้นทางไปผีป่าช้า ทางเอาศพออกบ้านไปเผา ไปดอยไว้ในป่านะ เพิ่นสิเอาไว้ทางหนึ่งดอก บ้านบ้านหนึ่งนี่มันสิมีทางออกไปป่าช้า พระป่าก็สิไปอยู่พุ้นแหล้ว ไปอยู่ในป่าช้าพุ้นแหล้ว คือไปอยู่พุ้น ก็สิอยู่พุ้นตั๊ว เพิ่นต้องการปฏิบัติธรรม ต้องการความสงบ เพิ่นต้องการพิจารณากองธาตุกองธรรม กองธาตุก็อยู่ผีป่าช้า กองธรรมก็อยู่ผีป่าช้า เพิ่นก็พาตู้อภิธรรมของเพิ่นไป ก็คือสังขารเพิ่นนั่นล่ะ ไปอยู่ผีป่าช้า ฉะนั้นพระปฏิบัติเพิ่นก็สิไปอยู่พุ้น ผู้ใดเคยเป็นเณรน้อยในสมัยก่อน ไปอยู่กับครูบาอาจารย์ ผู้เพิ่นอยู่ป่าช้า อยู่ป่า ตี 3 ก็สิได้ลุกแล้วเด้ ลูกหลานเอ้ย อันพระวัดป่ากับพระวัดบ้านนี่สิมีกิจกรรมต่างกันอย่างหนึ่ง ถ้าเพิ่นสิลุก เพิ่นสิเฮ็ดหยัง เพิ่นสิบ่ค่อยบอกให้ฮู้ดอก บ่ได้เอิ้นผู้ใด แต่ว่าเพิ่นบอกไว้ว่าสิเฮ็ดยามนี้เด้อ คันอยากเฮ็ดนำก็จั่งมาเฮ็ด คันทันก็จั่งทัน คันบ่ทันก็แล้ว เพิ่นบ่ตีดอก ครูบาอาจารย์เพิ่นบ่ได้สอนด้วยการไปปลุกไปเอิ้น เพิ่นบอกให้ฟังส่ำนี้ถึงเวลาก็ต้องลุกไปตามที่เพิ่นว่าส่ำนี้ ท่านก็แม่นท่านบ่ท่านก็แล้วเพิ่นก็บ่ได้เครียดได้ข่มเฮาดอกเพิ่นก็เบิ่งวาสนาเฮานั่นล่ะ ว่า ได้ส่ำใด ตี 3 ครึ่งนี่ก็ต้องลุกแล้วสมัยเป็นเณรน้อย ลุกตี 3 ครึ่ง ลงมาล้างหน้าส่วยหน้าส่วยตาค่ะ ถือ ตะบอง แหน่ ตะเกียงน้ำมันก๊าซหน่อยๆแต่ส่วนมากสิเป็นตะบองล่ะที่ใส่อยู่ ย่างทางเที่ยวทางเที่ยวผู้ใดฮู้จักกัน ทางเที่ยวทางน้อยๆ ทางในป่าเวลาเราไปเก็บเห็ดมันจะมีฮอยเที่ยว ย่างลัดผ่านหลุมศพ มา เพื่อสิไปศาลา ไปศาลาถ้าเราไปช้าเราจะเห็นเพิ่นนั่งกรรมฐานอยู่ ถ้าเราไปเร็วเราก็ได้ไปปูอาสนะให้เพิ่น ได้ไปเตรียมกาน้ำร้อนเตรียมน้ำชา ไปให้เพิ่นก็พอได้บุญนำเพิ่นแหน่ คันไปช้าก็เห็นเพิ่นนั่งกรรมฐานอยู่เฮาก็ไปถึงก็ไปมิดๆก็ไปกราบลงเพิ่นสินั่งจักพักหนึ่ง ปานเพิ่นมีตาเห็นเฮาเด้เพิ่นบ่ได้เมินตามาเบิ่งเฮาเด้ จักพักหนึ่งเพิ่นก็ลุกขึ้น กราบพระเพิ่นก็สิพาโยโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ประมาณเกือบตี 4พระสวดมนต์ นะ ถ้าเฮาไปช้าแปลว่าเฮาบ่ได้นั่งกรรมฐานลูกหลาน ได้สวดมนต์แล้วก็กรวดน้ำแล้วก็เตรียมบิณฑบาตโลด ถ้ามาเฮาไปเร็วเฮาได้อุปัฏฐากเพิ่น ได้ปูอาสนะให้เพิ่น ก็ได้นั่งกรรมฐานกรรมฐานพระป่าสมัยก่อนนี่บ่ได้มานั่งข้าพเจ้า จะอาราธนาพระกรรมฐาน บ่ได้ว่าจังซั่นเด้ ขอผลศีลผลทานผลภาวนาผลแผ่เมตตา จงหลอมรวมอยู่ขอให้ข้าพเจ้ามีจิตสงบอยู่ ในกายธาตุปัจจุบันนะหมายถึงความเว้าเนาะ ขอขณิกสมาธิอุปจารสมาธิและอัปปนาสมาธิ จงบังเกิดขึ้นในขันธสันดานของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจิตตั้งสติกำหนดไว้ที่ลมหายใจที่รูปนามปัจจุบัน ที่ลมหายใจเข้าออกหายใจเข้าก็ฮู้ หายใจออกก็ฮู้3 หนหรือว่า7 หน อันนี้ เว้าซื่อๆซะไปมันบ่แม่นคำท่องดอก มันเป็นคำอธิษฐานจิตพอไปฮอดปั๊บนั่งลงเพื่อหยัง เพื่อสิให้ จิตเฮาเนี่ยมันพร้อมที่สิสักการะบูชาคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเอง ต่อมามันคนหลายขึ้นเพิ่นก็เลยได้พาเว้า เว้าเช้าเว้าแลงเว้าซุมื้อเว้าซุมื้อมันก็เลยจื่อมา จื่อไปจื่อมารุ่นหลังมาก็เลยเอ้ยปู่อยากเว้านำแน่บ่แต่เว้านำก็ได้อยู่สู เว้าไปว่ามันก็พากันพิมพ์มาเลยเป็นคำว่าที่จริงมันเป็นคำอธิษฐานเข้าสมาธิกรรมฐานนี่ เอา เราเคยได้มาโอ้ยก็บ่ถอยหลังจักหน่อยเนาะลูกหลานเนาะ คนเฮาอย่าขลาดลุกฟ้าวแล่นฟ้าวย่างไปกับหม่อง นั่ง ก่อนคิดทบทวนที่มาที่ไปก่อนสิไปไสจั่งว่าก็ได้บ่ยากดอกนั่นคือหลักการ วิธีการบ่แม่นหลักการเป็นวิธีการที่ครูบาอาจารย์ สมัยก่อนสมัยเก่าแต่เก่า 20-30 ปีขึ้นหลังพุ่นละ 30-40 ปีขึ้นหลังหรือหลายกว่านั้นเพิ่นเฮ็ดคือกันหมด คือเพิ่นบ่ได้ลุกกับหม่องแล่นกับหม่องย่างกับหม่องลูกหลาน เพิ่นจัดเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จแล้วเพิ่นก็ไปนั่งลง ปลงจิตพิจารณาสภาวะต่างๆจิตสงบเพิ่นก็จังกราบคุณเพิ่นกราบคุณแล้วเพิ่นจังออกไปหาอยู่หากิน เอ้าพระไปหาอยู่หากินกับบิณฑบาตนั่นแหละสู พระก็ไปหาบิณฑบาต ผู้บ่แม่นพระก็เตรียมตัวไปทำมาหากินฉะนั้นผู้ใดต้องไปทำงานแต่เช้าก็ตื่นก่อนสิไปทำงานลุกขึ้นมานั่งพิจารณาเบิ่งก่อนลาให้ ทบทวนเบิ่งให้จิตใจมันสงบกราบคุณบิดามารดาคุณสิ่งที่เคยมีคุณต่อเฮาให้จิตใจมันสงบห่มเย็น เวลาเฮาออกไปไสเฮาจังบ่ใจร้อน จังบ่พลาดเวลาเว้าก็บ่พลาดเวลาเฮ็ดก็บ่พลาด เขาว่าอุบัติเหตุแปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ตั้งใจเกินคาดมันเกินคาด มันเกิดขึ้นเป็นเสี้ยววินาทีบ่ว่าสิเป็นอุบัติเหตุทางยวดยานพาหนะ อุบัติเหตุทางคำเว้าคำจาอุบัติเหตุทางร่างกายหรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุทางความคิด จิตตกขมะ คิดไปสับสนเกิดติดกังวลเป็นทุกข์เบิดมื้อเบิดเว็น หาลางคนเป็นทุกข์ฮอดมื้อตายย้อนจิตตกขมะไปในอุปกิเลส ที่ตัณหา ที่มีอวิชชาตัณหาและอุปาทาน เป็นองค์ประกอบมีราคะโทสะโมหะ เป็นเครื่องกระตุ้นให้เกิดความเร่าร้อนเขาเอิ้นว่าไฟ ไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะสามตัวนี้อยู่ใน อาทิตตปริยายสูตรนะผู้ใด ต่อไปสามเกิดสิพาไปหรอกพาไปเลาะบ้านนี้ เว้าก็ว่าปูมาเนี่ยปูสิมา ไล่นิทานสามเกอให้เพิ่นสามเกอนี่บ่ได้มาเห็นสำนีเด้สามเกอนี่เป็น ตัวละครนะตัวละครที่ ปูเบิ่งแล้ว ขั้นเฮาเว้าไปอิงตำราหลาย อันผู้เปิดตำราหาคือจังพระนางตรวจท่านพระ สวดปฏิโมกข์นั่นแหละหลวงปู่เฒ่าเพิ่นก็จะนั่งเปิดตำราหรือเพิ่นนั่งกรรมฐานฟังเพิ่นท่องได้แล้วเพิ่นจะนั่งกรรมฐานฟังว่าผู้ท่องอยู่นี่ผู้กล่าวพระปฏิโมกข์เว้าผิดบ่ อักขระวิบัติบ่นะ คือการผู้ใดฮู้หลายๆเรียนหนังสือมาหลายๆเพิ่นท่องจากตำรามาเวลามาฟังผู้ใดเว้าเพิ่นก็สิซ้อมเบิ่งว่าเว้าถูกบ่แม่นบ่มั่วบ่ซั่นเด้ แนวมั่วบ่มีดอกลูกหลาน แนวแม่นก็บ่มี แนวบ่แม่นก็บ่มีดอกลูกหลาน มันมีแนวเดียวคือแนวที่เป็น เป็นอีหยัง เพื่อหยัง ก็อย่าลืมความเก่านั่นล่ะ อจุตตาฤาษีกับชูชกสอนกันนั่นล่ะ มันคืออะไรนั่นน่ะ มันเป็นยังไงนั่นน่ะ มันกินแบบไหน มันก็คือหลักการดำเนินชีวิตของผู้คน ทุกยุคทุกสมัยเป็นจั่งซี้ล่ะ คันผู้ใดติดคำถามเหล่านี้ก็บ่ต้องถามว่าสิได้ไปไสบ่ เพราะว่าซุมที่ติดคำถามเหล่านี้ ก็คืองัวที่ถูกล่ามไว้นะ ในทุ่งหญ้าหรือในที่แห้งแล้งก็ได้ เพราะว่าหยัง บ่มีอิสระดอก เพราะว่าคำว่าอะไรทำไมยังไงนี่ มันผูกเข้าไว้นะ ความสงสัยในเป็นเครื่องผูกพัน เป็นพันธนาการอันยิ่งใหญ่ คนสงสัยฮอดมื้อตายก็ถูกล่ามฮอดมื้อตาย ย้อนหยังจั่งเป็นจั่งซั้น ย้อนว่าคำว่าสงสัยแสดงว่าเฮาบ่มีปัญญา เพิ่งพาเจ้าของบ่ได้ จั่งสงสัย มันมีสงสัยแบบหนึ่ง สงสัยเพื่อไขปัญหานั้นแล้วเกิดปัญญา กับสงสัยมัดเจ้าของไว้จุปุอยู่นะ จมนั่งคอตกเตะเสะอยู่ การอยู่ที่ว่าเฮาจะเอาความสงสัยมามัดเจ้าของ หรือเอาความสงสัยมาเป็นบันได บันไดเพื่อจะให้เฮาเกิดปัญญา แล้วก็พาเจ้าของออกจากโลกแห่งวัฏสงสารที่ความลำบากทางกายโดยเฉพาะ ทางกายโดยเฉพาะทุกขเวทนา เป็นทุกข์ที่ทนยาก เว้าอยู่มุมใด เว้าอยู่ปองใด เว้าอยู่กับผู้ใดก็สิเว้าเรื่องนี้แหละ หม่องใดก็ตาม ถ้ามีผู้ใดผู้หนึ่งสามารถปลดเปลื้องนะ เฮ็ดให้คนเฮาสมปรารถนาทางกายได้ มันสิมีผู้โฮม ผู้โฮมไป ผู้ไปหาหลาย ผู้ไปยินดีแสดงความเห็นนำหลาย หรือเขาเจ้าสิไปศรัทธาหลาย ว่าไงซะไป ผู้หุ้มนะ ผู้กัน หลายภาษา ภาษาอีสานนั่นล่ะ หลายอารมณ์ อารมณ์นี่เว้าจั่งซี้ อารมณ์นี่เว้าจั่งซั้น บัดนี้ก็สามเกลอนี่เป็นตัวละครที่เพิ่นสมมุติขึ้นมา จริงๆ ในความหมายของสามเกลอเนี่ยนะ บ่ได้หมายถึงสัตว์นรกจั่งซั้นดอก แต่เพิ่นตั้งความหมายขึ้นมาว่าเป็นสาไถจริตการของมนุษย์สามลักษณะ ก็คือมนุษย์ที่มีการกระทำที่เป็นบาปจากสามส่วน หนึ่ง บาปทางกาย สอง บาปทางวาจา สาม บาปทางใจนะ เพิ่นก็เลยเทียบเอานะ เพิ่นสมมุติเอาเด้อ หนึ่งคือเต่า สองคืองู สามคือหมา หมากับลิง จริงๆแล้วมันอยู่ในผู้คนคนหนึ่งอะมีทั้งหมดนั่นล่ะสิเป็นเต่ายามใด สิเป็นงูยามใดสิเป็นหมายามใดนะ ซึ่งมันสิมีอาการจังซี่อยู่ในคนคนหนึ่งนั่นแหละบ่ได้หมายถึงอยู่กับผู้นั้นเป็นจังซี่ผู้นี้แต่เพิ่นเปรียบเทียบแยกแยะออกมา ถามว่าเราสามเกลอนี่ถ้าเทียบกับธรรมะพระพุทธเจ้าเทียบไปใส่อันไหนปู่ว่าซั่น เทียบไปใส่อวิชชา ตัณหาและอุปาทานนะหมายถึงแต่เทียบใส่อุปกิเลสก็คืออวิชชาตัวอวิชชา ตัวตัณหาตัวอุปาทาน ตัวใดเป็นตัวอวิชชาตัวใดเป็นตัวตัณหาตัวใดเป็นตัวอุปาทานนะ ตัวอวิชชานี่นะมันสิเป็นตัวจังไดล่ะตัวโง่ๆฮะ ตัวโง่ๆตัวอวิชชาตัวโง่ๆ ตัวโง่ๆก็สิเห็นแต่ซุ่มเว้าโดยที่เจ้าของบ่ฮู้ก็เว้าซื่อๆก็แม่นหมาตัวเนาะ โง่ว่าฉลาดตัวอวิชชาสิเป็นหมานะ ตัวตัณหาสิเป็นงู ตัวอุปาทานสิเป็นเต่านั่นคือทำมันเทียบสามเกลอเด้ใส่กันกับอุปกิเลสทั้งสามก็คือตัวอวิชชานี่หมานะ ตัวตัณหานี่งูนะ ตัวอุปาทานนี่เต่า มันมีสามตัว พอเทียบใส่กับไฟบัดนี้ของฮ้อนบัดนี้ของฮ้อนสามอย่าง ของฮ้อนสามอย่างเด้ ตัวอวิชชา ตัวอวิชชานี่นะ คือตัวโกรธ เอ้ามันคือโกรธมันโง่เด้ อวิชชาก็คือมันโง่ มันปกติที่มันก็ฝุ่นปุ๊บบังนะ เป็นจังซั่นตัวตัณหานี่คือตัวโลภนะตัวตัณหาคือตัวโลภส่วน ตัวความหลงก็คือตัวอวิชชา คืออุปาทานนี่คือตัว โมหะก็คือความหลง สรุปแล้วไอ้สามเกลอที่เลาะทงอยู่เนี่ยมันก็คือสามอย่างนี่แหละอวิชชาตัณหาอุปาทานและโลภโกรธหลงนั่นน่ะเป็นนิสัยคนชื่อว่านายอวิชชานายตัณหานายอุปาทาน นิสัยก็คือโลภโกรธหลงนั่นแหละลูกหลานเอ้ยฉะนั้นนิทานเรื่องนี้แต่งขึ้นมานี่แต่งอุปมาใส่นิทานธรรมะ บ่มีตัวตนบ่ได้ไปเว้าถึงผู้ใดฟังแล้วก็อยากจะพากันฮ้อนให้พิจารณา คันบ่เอามาตั้งเป็นตัวสมมุติไว้เป็นนิทานไว้มันสิมีซุ่มเสาะหาผู้ขี้ข้านเว้าอยู่ในตำราเล่มใดอยู่ในอังคุตตรนิกายว่าซั่นอยู่ในสังยุตตรนิกายว่าซั่นอยู่ใน จักสิว่าจังไดแหม <laughs> ผู้เปิดคัมภีร์ ฮอดมื้อตายเอาคัมภีร์เผาใส่ให้ก็ยังบ่กล้าปาใส่คัมภีร์ได้ดอก บ่ไปสังเกตฟังเบิ่งผู้เพิ่นเรียนหลายๆอ่านแต่หนังสือนั่นน่ะ เพิ่นสอนเจ้าของยังบ่ได้เลยนะ <laughs> เขาเพราะหยังเพราะว่าเพิ่นจำแต่แนวผู้อื่นมาเว้า เพิ่นบ่ได้เอาความเป็นตัวตนของเพิ่นเพิ่นบ่มีทางออกจากตำรับตำราได้ ก็ที่เที่ยหนึ่งจันเพิ่นตอบคำถามด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ผู้หนึ่งโอ้เป็นจบชั้นสูงพุ่นน่ะ นะเป็นด็อกเตอร์3ประเทศพุ่นเนาะ เป็นผู้ เขียนบทความเขียนเรื่องเล่าวิเคราะห์ทำวิทยานิพนธ์พุ่นนี่เพิ่นว่า เกี่ยวกับโลกวิญญาณพวกคิดบ่ว่าจะเป็นหลักฟิสิกส์หลักวิทยาศาสตร์หลัก ลัทธิศาสนาแต่ละศาสนาเว้าถึงนรกสวรรค์ในรูปแบบต่างๆ ในทิเบตว่าจังใด ในพระพุทธศาสนาว่าจังใดโอ้เว้าละเอียดเลยก็ถาม อาจารย์ อาจารย์แล้วก็ได้ถามแต่ว่า ท่านเขียนขนาดนี้ท่านยังมีเวลาไปถามผู้อื่นอยู่บ่ว่าซั่นเราถามคืน มันมีคำตอบใดที่ถือใจท่านท่านฮู้หลายปานนี้ มันบ่มีดอกคำตอบถือใจท่านนะท่านอายุหลายเลยเด้อเนาะ นั่งฟังผู้อื่นแล้วก็ตีเขาเจ้าหลายเติบแล้วเนาะเหลือหลายปานใดอายุนี่เวลาที่อยู่บนโลกนี่เป็นคนน่ะสิ คันฮู้ว่าเจ้าของเหลือหลายส่ำใดประเมินมึงรู้ว่าสิเอาเวลาไปถามคนหรือสิเอาเวลามาฝึกฝนปฏิบัติตน ว่าซั่น ก็คิดเอาผู้ใดมักถามมักสอบมักลองพุ่มผู้อื่นดีๆนะเบิ่งเจ้าของนำเหลือหลายปานใดเวลาในโลกนี่นะ ฉะนั้น สามเกอ สิพาหมู่เจ้าไปท่องอยู่ในวัฏสงสาร ไปอยู่ในมารยาสาไถจริตการของเวไนยสัตว์ทั้งหลาย สิเป็นชายเป็นหญิง สิเป็น มนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉาน ส่วนสามเกอ สิ มีกิจกรรมจังใดแน่ กับผู้อธิบายสู่ฟังเอาเนาะสามเกอคือนายอวิชชานายตัณหาและนายอุปาทาน เปรียบเป็นอุปนิสัยใจคอก็เป็น นายโกรธ นายโลภกับนายหลงนะ กำลังขึ้นมาจันลง สิงสู่อยู่ในจิต ดวงจิตดวงใจแทรกซึมอยู่ในมนุษย์ชายมนุษย์หญิง หลังจากนี้ต่อไปสามเกิดสามสหายจะขึ้นมาเลาะทงแล้ว เขาบ่มักกันปานใดดอกเขาบ่เข้ากันเลยล่ะ ย้อนว่าอดีตศาสตร์ของทั้งสามนี่แต่ก่อนเนี่ยนายโลภเนี่ยนะนายโลภนี่เป็น ร่างทรงนายโลภนี่เป็นร่างทรง เป็นร่างทรงเป็นเจ้าลัทธิว่าจะไปก่อนที่ลงไปตกนรกนี่นะ เป็นเจ้าลัทธิใหญ่เป็นองค์เทพประจันร่างทรงองค์เทพโอ้ยกอบโกยสมบัติโลภเว้าแล้วรับรองเลยว่า ผู้ใดก็ต้องเชื่อส่วนนายโลภนี่นะคือนายงูนี่นะ มักสมบัติหลายนะ ส่วนนายหมานี่ขี้อิจฉา ตื่นโง่อวดฉลาดนายหมา อันนี้เป็นหยังเป็นพระ อันนี้นายหมานี่เป็นพระ นั่งเฝ้าศาลาผู้ใดมาไกลวัดไกลว่าดาสะ เขาเอาบิดปักบวง เขาเอาถ้วยเอาบ่วงแซงเขาเป็นเปรตเป็นนรกนายหมานี่นะ แต่ก่อนเป็นพระเป็นสมภารเฒ่าอยู่ที่ปูนเป็นในโลกมนุษย์แต่นั่งเว้าเอา หวงหอดห้อยไปตายเฝ้าวัดเป็นโรคภัยไข้เจ็บสุดท้ายมาตายเฝ้าวัดตายแล้วก็ลงมาเป็นสัตว์นรกอยู่ในเมืองนรกเพิ่นก็โปรดหมอนี่นายหมา แต่นายหมานี่สิมีลักษณะเป็นคล้ายๆอสุรกายนำสิเป็นลิงกับพองนะสิเป็นหมากับพองนะเป็นจอกก่อนายหมาเนี่ยนะเพราะว่าอดีตชาติสร้างกรรมเนี่ยเป็นพระ เฒ่าเฝ้าศาลา หวงวัดหวงว่าหวงของที่เป็นสาธารณะ ของสาธารณะมันเป็นของเขาท่านนะหากเจ้าของไปบวชอยู่ซื่อๆไปเฝ้าแสดงความเป็นเจ้าของเจ้าของก็เลยจองหองบ่ไปทุกที่ตายตกศาสตร์มาก็เลยตกมาอยู่ในเมืองนรกก็เลยเป็นอสุรกายเป็นหมาพร้อมเป็นลิงพร้อม นะพระมาลัยเพิ่นก็โปรดแล้วก็เป็นโง่เนี่ยคนหวงเขาหวงของที่บ่แม่นของเจ้าของนะแต่แห่งไปหวงก็เลยกลายเป็นงู เป็นงู เป็นทาสของความโกรธนะพวกนี้ไฟไหม้ใจอยู่ตลอดนะก็คือนายหมา นะส่วนนายสุดท้ายนายอุปาทานคือนายเต่า นายเต่านี่ ถือว่าเป็นมนุษย์ดีแต่ว่าหลงสนเจ้าของ หลงว่าเจ้าของเป็นผู้สำเร็จไปมองได้ก็เฮ็ดท่าว่าเจ้าของเป็นผู้สำเร็จเป็นนักปฏิบัติบ่ซะไป นักปฏิบัติที่มีความหลงว่าเจ้าของสำเร็จนะ เป็นนักปฏิบัติเด้ สั้นสูงว่าจะจบแล้วกูเป็นพระอรหันต์แล้วว่าสั้นบ่แต่นิพพานพุ่นล่ะว่าโอ้ย คืออยู่เหนือโลกไปแล้วออกไปนอกโลกนะ เดี๋ยวในหลงในอุปาทานนี่เป็นไผก็เป็นนักบวชคือกันแต่ว่าเป็นนักบวชที่ มีความหลงแห้งหลงว่าเจ้าของสำเร็จหลงภูมิธรรมเจ้าของแสดงตนเป็นพระอรหันต์ว่าไงซะไปบอกขึ้นมาในเหนือโลก กาผ้ามูหลงหลายเติบอยู่นะเทิงสามเมื่อตายจากโลกนี้ไปแล้วตายจากโลกนั้นไปแล้วอดีตชาติเขาก็เลยกลายมาเป็นสัตว์นรก พระมาไล่เพิ่นลงมาโปรด เพิ่นก็เลยมาพ้อเอ้าซุมนี้เคยเป็นผู้มีประโยชน์เพิ่นเลยจับมาร่วมกันกะจังเพิ่นเว้าในคลิปที่แล้วนี่ล่ะผู้ใดเบิ่งอยู่ อันรูป ข้างหน้าที่เห็นเลข696นั่นนะมันเป็นรูปวัดสแก วัดสแกในกรุงเทพแต่ก่อนชื่อว่าวัดสแก ปัจจุบันเอิ้นว่าวัดสะเกต กับวัดสะเกตเป็นที่ที่เผาศพได้สูงสุดวันละ696ศพ เนื่องจากว่าคนตายด้วยโรคอหิวาตกโรคนะโรคห้าโรคอหิวา จนเพิ่นได้พากัน เอา พระมาสวดเฮ็ดวิธีแก้นะแห่หอดพระแก้วมรกตเป็นตัว นะเอาละปู่คือได้มาไว้ในปฏิจจสมุปบาท12อ๋อโลกมันสิวนมาแบบเก่าคือสมัยรัชกาลที่2ที่3พละ มันสิมีโรคห้า โรคอหิวาโรคที่ตายกองกันแต่ว่าสิเป็นโรคหยังกะจังกะเบิ่งเอาลูกหลาน ก็เลยเอามาไว้ในเพลงนิทานพ่อเตือนจิตเตือนใจนั่นละอันที่เจ้าเห็น696นะคือ เมรุเผาศพวัดสะแก อยู่ทางประตูผีในเมืองหลวงสมัยพุ่นก่อนแต่สมัยก่อนพุ่นละในกรุงเทพพุ่นละ นะปัจจุบันประตูผีเมรุอันนี้จะตั้งอยู่วัดสะแก วัดสะแกก็คือวัดสะเกตซุมื้อนี่ล่ะ ผู้ใดอยู่กรุงเทพก็สิฮู้อยู่ตัววัดสะเกตมีภูเขาทองนั่นนะ วัดสะเกตเนี่ยแต่ก่อนเพิ่นชื่อว่าวัดสะแก ผู้เปลี่ยนชื่อคือรัชกาลที่5พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่ว่าผู้สร้างเจดีย์นะเป็นพ่อเพิ่นรัชกาลที่4สร้างเป็นเจดีย์บรรจุเอา สารีริกธาตุพระสารีริกธาตุจากอินเดียของแท้มาแต่อินเดียคนละมาสร้างไว้ทั้งนั้น เป็นหยังยังสร้างไว้วัดสะแกวัดเจดีย์ภูเขาทองสร้างไว้ย้อนว่าที่ได้แก้อาถรรพ์ ได้คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองจันลงนั่นล่ะคือที่มา มันเป็นอย่างสั้นนะฉะนั้น ปู่เว้านิทานสามเกลอมาบ่แม่นเว้านิทานกำเนิดสามเกลอมาเป็นเรื่องเป็นเล่าเพิ่นโปรดมาแล้วทั้งสามนี่สิเริ่มเข้ามาอยู่กับมนุษย์สิพาหมู่ไปตายเป็นหมู บาดนี้ สิบ่พาหมู่มานรกมั้งเฮ็ดจังไดนะ ก็ให้ระมัดระวังเด้อ ลูกหลานเอ้ยข้าเจ้าเปิดขุมนรกขึ้นมาปล่อยสามเกลอขึ้นมาจักมาแต่ตอนใดปู่หัวจะมาบอกสู่ฟังอย่างละ เขาสิพาหมู่เจ้าไปตายกองกันคือสมัยโลกหาลงนะสมัยแห้ง นะแห้งร้องเพลงลูกหลานเอ้ย สมัยแห้งร้องเพลง คนตายหลายหลายเลี้ยวเบิ่งกัน คือจังเขาเห็นป่าตายหลายๆไก่ตายหลายๆโรคห้าโรคไข้หวัดนกนั่นนะมันเลี้ยวไปแล้วมันก็จะอนาถ นั่นแหละคือจังพระเพิ่นอยู่ป่าช้านั่นล่ะเพิ่นไปนั่งเบิ่งความตายกองกันอยู่เป็นหลุมอยู่นั่นน่ะเพิ่นเลยอเดจอนาถเพิ่นก็เลยสมเพชอเดจอนาถเวลาคนแสดงความจับเป็นนี่ของกูนั่นของกูเถียงกันด่าบักนั่นด่าบักนี่เลี้ยวเบิ่งเพิ่นสมเพชเพิ่นอเนจอนาถใจ เพิ่นหน่าย เพิ่นก็ฮู้อยู่ เถียงกันไป สุดท้ายสูก็ไปนอนตายกองกันอยู่ในป่าผีป่าช้านั่น สูก็เถียงกันเฮ็ดหยัง เพิ่นหน่าย แต่ว่ามันก็เป็นความหมายเป็นวาสนาสติปัญญาเขาเจ้า ก็เว้าซ้ำเว้าลูกหลาน ฉะนั้นสามเกลอสิขึ้นมาเว้าเรื่องหยังก็ซ่าง นับแต่นี้ต่อไป สามเกลอสิเว้าเป็นนิทาน บ่เอาเป็นหลักการ ผู้ใดสิเอาไปประยุกต์ใช้กะแล้วแต่ ผู้ใดบ่เอาไปกะซ่าง ผู้ใดฟังกะซ่าง บ่ฟังกะตามละ แล้วแต่วาสนา ได้ฮู้ว่าสามเกลอกำลังสิมาสร้างมหาสงครามโลกให้เกิดขึ้น มาสร้างยุควิบัติที่ศิวิไลซ์นะ ด้วยของปลอมยอมหลอกนะ สามเกลอนี่สิมาสร้างกองศพบักใหญ่กลางเมืองหลวง สามเกลอนี่สิมาฆ่าพี่ฆ่าน้อง จองหองฆ่าฟัน ตีฟันรันแทง สามเกลอนี่สิเอาไฟมาจูดเฮียนจูดซาน จูดผ้าห่มจูดหมอน จูดบ่อนนอนหมู่เจ้า สามเกลอนี่คือผีที่สิงเฝ้า เฝ้าอยู่ในดวงจิตดวงวิญญาณ พอหมู่เจ้าตายจากสังขารวิญญาณเจ้าออกจากร่างเมื่อใด สามเกลอนี่สิหนีออกไป ปล่อยให้เจ้าตกนรกหมกไหม้ อยู่อย่างเศร้าหมอง ซั่นลูกหลานเอ้ย เรื่องราวสามเกลอสิไปเลาะท่งจั่งใด เลาะแปลว่าไปทั่ว ท่งแปลว่าวัฏสงสารเวไนยสัตว์ ฉะนั้นเลาะท่งคือไปในดวงจิตดวงใจของเวไนยสัตว์ทั้งหลาย ปู่ขอเริ่มต้นเรื่องราวนิทานสามเกลอเลาะท่งเป็นปฐมบทไว้แต่เพียงส่ำนี้ แต่ก่อนที่จบ มีความถามขึ้นมาว่า ปุจฉาว่า ทองคำมีค่าจั่งใด ทองคำมีค่าจั่งใดลูกหลานเอ้ย มันคือจั่งมีค่าแท้ คันมันมีค่า มันมีค่าจั่งใด อันนี้ติล่ะ น่าสนเนาะ แต่ปู่สิเว้าต่อก็ได้ แต่เอาไว้ซะ ให้สามเกลอมาเล่าเรื่องทองคำมีค่าจั่งใดในตอนต่อไปเนาะลูกหลานเนาะ เอามื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อน เป็นที่ฮู้จักเบิดแล้วเนาะ ว่าเรื่องราวสามเกลอต่อไปนี่สิไปเฮ็ดหยังแน่ ผู้ใดเนาะฟังอยู่ให้ฮู้เด้อ สามเกลออยู่ในเฮือนในซานเจ้ายัง คันอยู่แล้วหาแนวมากั้นเด้อ บ่ซั้นไฟไหม้เฮือนเจ้าเด้อ